เรื่องฮันเซลกับเกรเทล นานมาแล้วที่กระท่อมน้อยชายป่าแห่งหนึ่ง ชายตัดฟืนอาศัยอยู่กับลูกชายชื่อฮันเซล และลูกสาวชื่อเกรเทล ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว ต่อมาชายตัดฟืนได้แต่งงานกับหญิงใจร้ายคนหนึ่ง แม่เลี้ยงคนใหม่ไม่ชอบลูกๆของชายตัดฟืน เธอใช้ให้ฮันเซลและเกรเทลทำงานบ้านสารพัด ต่อมาครอบครัวยากจนลง ไม่มีเงินและอาหารก็ไม่มีเพียงพอ แม่เลี้ยงจึงพูดกับพ่อว่าเราเลี้ยงฮันเซลกับเกรเทลไม่ไหวแล้ว ต้องเอาเด็กสองคนนี้ไปทิ้งในป่า ชายตัดฟืนพูดว่า ไม่ได้หรอก ฉันรักลูกมาก แม่เลี้ยงใจร้ายไม่ฟัง และสั่งให้ชายตัดฟืน พาเด็กทั้งสองไปปล่อยในป่าในวันรุ่งขึ้น ฮันเซลและเกรเทลซึ่งแอบอยู่ข้างประตู ได้ยินเรื่องทั้งหมด เกรเทลร้องไห้ด้วยความกลัว ฮันเซลปลอบน้องว่า อย่าร้องไห้เลย พี่มีวิธีแก้ไขจ้ะ กลางดึก ฮันเซลแอบออกไปเก็บก้อนหินสีขาวใส่กระเป๋ากางเกงจนตุง เสร็จแล้วก็รีบกลับมานอน เช้าวันต่อมา พ่อกับแม่เลี้ยง พาฮันเซลและเกรเทลเข้าไปในป่า ระหว่างทาง ฮันเซลแอบหย่อนก้อนหินไว้ตามทาง และเมื่อถึงกลางป่า ชายตัดฟืนพูดขึ้นว่า ลูกๆ นั่งรอพ่ออยู่ตรงนี้นะ พ่อกับแม่จะเข้าไปเลือกไม้มาทำฟืน เสร็จแล้วก็จะรีบมารับลูกกลับบ้าน ฮันเซลและเกรเทลรู้สึกเหนื่อยมาก จึงนั่งลงบนพื้นหญ้า และไม่นานนักสองพี่น้องก็เคลิ้มหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเป็นเวลาค่ำแล้ว เกรเทลตกใจร้องไห้คิดถึงบ้าน <laughs> น่ากลัวเหลือเกิน ฮันเซลปลอบว่าไม่ต้องกลัว ดูนั่นสิ เราจะเดินตามก้อนหินนั้นกลับบ้าน และเราก็จะกลับถึงบ้านได้ ฮันเซลและเกรเทลพากันเดินตามก้อนหินสีขาวเรื่อยมาจนถึงบ้าน ชายตัดฟืนดีใจมากที่เห็นลูกๆกลับมา แต่แม่เลี้ยงโกรธมากที่เห็นฮันเซลและเกรเทลอีก คืนนั้นแม่เลี้ยงพูดกับชายตัดฟืนว่า ต้องเอาเด็กสองคนนี้ไปปล่อยทิ้งในป่าให้ได้ คราวนี้ต้องไปให้ไกลกว่าเดิม ชายตัดฟืนพูดว่าไม่ได้หรอก ฉันสงสารลูก แม่เลี้ยงไม่ยอม แต่เบงเสียงใส่ว่า แต่พวกเรากำลังจะอดตาย ต้องเอาเด็กสองคนไปในวันพรุ่งนี้ให้ได้ ฮันเซลแอบได้ยินเรื่องทั้งหมด และคิดจะออกไปเก็บก้อนหินอีก แต่แม่เลี้ยงใจร้ายรู้ทันจึงใส่กุญแจประตูห้อง ขังฮันเซลและเกรเทลไว้ตลอดคืน รุ่งเช้า แม่เลี้ยงเตรียมขนมปังป่นใส่ถุงให้ฮันเซลและเกรเทลเป็นอาหารกลางวัน ฮันเซลจึงเกิดความคิดขึ้น เด็กสองคนเดินตามพ่อและแม่เลี้ยงเข้าไปในป่า และในขณะที่เดินไป ฮันเซลก็แอบโรยขนมปังป่นไว้ตามทาง พ่อและแม่เลี้ยงพาฮันเซลกับเกรเทลเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม พ่อพูดขึ้นว่า พ่อกับแม่จะไปหาฟืน ลูกๆรอพ่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะกลับมารับกลับบ้าน เด็กๆรอพ่อจนหลับไป และพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าค่ำแล้ว ฮันเซลและเกรเทลเดินหาขนมปังป่นที่โรยไว้ แต่ก็ไม่พบ เพราะว่าฝูงนกมาจิกกินจนหมด เกรเทลร้องไห้ ฮันเซลปลอบแล้วก็กอดน้องสาวเอาไว้ ฮันเซลและเกรเทลเดินวนเวียนไปมาจนหลงป่า ทั้งสองรู้สึกหิวแล้วก็เหนื่อยจนแทบจะหมดแรง ทันใดนั้นเอง ฮันเซลก็มองเห็นบ้านหลังหนึ่ง ฮันเซลอุทานว่า โอ้โห เกรเทลดูบ้านหลังนั้นสิ บ้านประหลาดแสนน่ากิน มีหลังคาทำด้วยขนมเค้ก ผนังบ้านทำด้วยขนมปังกรอบ หน้าต่างทำด้วยคุกกี้ และประตูทำด้วยช็อกโกแลต เกรเทลพูดชักชวนว่าเรากินขนมปังกรอบกันเถอะ ฮันเซลดึงขนมปังกรอบยื่นให้เกรเทลหนึ่งชิ้น และทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออก หญิงชราหน้าตาน่าเกลียดเดินออกมา สวัสดีจ้ะหนูน้อย คงหิวมากละสิ เข้ามากินอาหารข้างในกันก่อนสิ ฮันเซลและเกรเทลได้กินอาหารมากมาย และนอนบนเตียงนุ่มๆ อย่างมีความสุข โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้ว หญิงชราใจดีก็คือแม่มดใจร้ายที่ชอบจับเด็กชายกิน วันต่อมา แม่มดจับฮันเซลไปขังไว้ในกรง และบอกว่าเจ้าผอมเกินไป ต้องเลี้ยงให้อ้วนๆก่อนแล้วค่อยกิน แม่มดบังคับให้เกรเทลทำงานบ้าน และนำอาหารไปให้ฮันเซลกิน มีไก่อบ ขนมหวาน และแอปเปิลทุกๆ3 วัน แม่มดจะไปที่กรงขัง และสั่งว่ายื่นแขนออกมานี่สิ ฮันเซลรู้ว่าแม่มดแก่แล้วและสายตาฝ้าฟาง มองเห็นไม่ชัด จึงยื่นกระดูกไก่ให้แม่มดจับแทน แม่มดพูดว่า ยังผอมอยู่ต้องให้อาหารเพิ่มอีก หลายวันผ่านไป แม่มดรู้สึกหงุดหงิดมากที่ฮันเซลยังไม่อ้วนขึ้น แม่มดจึงสั่งเกรเทลว่า วันนี้ฉันจะกินพี่ชายของเจ้าสักทีไปจุดฟืน เกรเทลขนฟืนไปจุดที่เตา แม่มดสั่งว่าดูสิว่าเตาร้อนหรือยัง เกรเทลพูดว่าหนูเปิดประตูเตาไม่ไหวหรอก แม่มดตวาดว่านางเด็กโง่ แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ดูไว้ซะ ฉันจะทำให้ดู พอแม่มดเปิดประตูเตา เกรเทลได้โอกาสก็ผลักแม่มดเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชน แล้วรีบปิดประตูเตาทันที จากนั้นก็นำกุญแจไปช่วยฮันเซลออกมาจากกรง เกรเทลพาฮันเซลไปที่ห้องของแม่มด พบแผนที่ เหรียญทองและเพชรพลอยมากมาย ฮันเซลและเกรเทลช่วยกันอุ้มหีบสมบัติเดินทางกลับบ้าน ไม่นานนัก ฮันเซลและเกรเทลก็เดินทางกลับไปถึงบ้าน ชายตัดฟืนดีใจมากที่เห็นลูกๆกลับมา สามพ่อลูกกอดกันด้วยความรักและคิดถึง ชายตัดฟืนบอกว่าแม่เลี้ยงทนลำบากไม่ไหวหนีไปแล้ว นับจากนั้นฮันเซลและเกรเทลก็อยู่กับพ่ออย่างมีความสุข มีเงินทองมากมายและไม่ยากจนอีกต่อไป